สวัสดี FC ยามเย็นนะครับ วันนี้เรามาปักเบ็ด ตามข้างหนองตรงนี้นะฮะ เบ็ดยามเย็น นกไก่นา ลองมาปักเบ็ดดู เอาเบ็ดกับกุ้งฝอยนะครับ ใส่ใบบอนลอยน้ำว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่เสร็จแล้ว ตอนเช้าเราจะมาดูครับ อยู่ดี ปลาก็เยอะ ใส่เหยื่อกุ้ง กุ้งฝอยปลานะครับ เอาเบ็ดเกี่ยวขอลอยใบบอน อุปกรณ์ตอนนี้ผมใส่มาหมดแล้ว ใบบอนลอยน้ำ เอาใบบอนเอาน้ำใส่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ลอย เหยื่อก็มีอยู่ใกล้จะหมดแล้วอันนี้จะปลาครับจะปลาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะครับ มีตัวหรือเปล่าบรรยากาศยามเย็น ในคุ้งน้ำเหนือเขื่อนกิ่วลมจังหวัดลำปาง เดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันครับ วันนี้กลับบ้านก่อนใกล้ค่ำแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ตอนนี้ 6 โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ นี่ครับ มาดูการเกี่ยวเบ็ดกุ้งฝอยนะครับ นี่กุ้งฝอย เราเบ็ดใส่ในตัวมันเลย เบ็ดตัวเล็กๆนะครับ เป็นเหยื่อล่อนก นกอย่างเอากุ้งฝอยกับใบบอน ใส่วางเข้าไปเลยนะครับนี่นกเยอะใส่ประมาณนี้เลย ทิ้งไว้นะครับ ข้างหนองข้างอะไรที่นกอยู่เยอะๆ นกน้ำทุกชนิดครับมากินหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ฝากเบ็ดไว้เอากุ้งฝอยล่อมัน นี่นะฮะเราก็ใส่ตามไป ใส่ตามนี้นกอยู่ที่นี่ครับเรามาดู จับยากครับนั่งบนหัวเรือใส่เข้าไปนะครับอ้าวหลังนี้มันได้ตัวครับได้ตัว มีตัวแล้ว ดูว่าเป็นนกอะไร ผมก็ไม่แน่ใจอ๋อเป็ดหรือเปล่า นกอะไรครับตัวเล็กทีเดียวเนี่ยดำน้ำผุดผุดโผล่เลยอ๋อเป็นนกอะไรครับยังไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรเลยตัวเล็กนิดเดียวนี่ฮะอ๋อเดี๋ยวดูกันว่าเป็นนกอะไรเป็ดครับเป็ดเล็กครับเป็ดตัวนี้เขาไม่ค่อยกินกันครับต้องปล่อยแสดงว่าเหยื่อกับดักเราได้ผลอ้าวนะครับวันนี้เดินเอานะครับไม่ใช้เรือ อันนี้ที่ดักกุ้ง กุ้งฝอยนะครับ กั้นไว้เลยกุ้งฝอยตอนเช้า อันนี้ขายทุกวันนะวันละ1,000 กว่าบาท เรามาดู ให้ดักนกเรา เบ็ด มีตัวไหม เดินลงเลยครับลงน้ำเลย เดินลงไปเลย นะครับ หอยเชอรี่เยอะมาก หอยเชอรี่ หอยพวกนี้เก็บไปโอ้ขายได้สบายนะครับ นี่ครับ อ้าวนกโดนแล้วใช่ไหม แต่มีแต่ขอ เอา จะหลุดไปแล้ว เดี๋ยวจะขอกุ้งอีกตัวยังอยู่ เกี่ยวกุ้งก่อนนะครับ